สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรากำลังเดินทางไป Arosa ค่ะ เป็นเมืองที่สวยมากๆเลยนะคะ ถือได้ว่าเป็นวิวหลักล้านเลยค่ะ ไปดูกันค่ะ
ซ่า น่ากินมากเลย ตอนนี้เราอยู่ Arosa นะคะ ร้านนี้ค่ะ พิซซ่าที่เราออเดอร์น่ากินมากค่ะ เราออเดอร์หน้าฮาวายนะคะ กับหน้า Arosa ค่ะ นี่ใหญ่มาก ใหญ่กว่ามือแบมแบมอีกนะ วิวตอนเช้าของเราในวันนี้นะคะ สวยมากค่ะ ค่ะ Wo geht's Annie?
Wir gehen jetzt aufs Hörnli ruhe.
Ooh. Today the second time I come to Arosa, but the first time in summer.
Aha.
I never see like this before because first time I come here, all of the mountain is white. Yeah. เฮ้ ยทุกค
So much snow.
น yeah, so much snow. ตอนนี้นะคะเรากำลังนั่งtake
เคเบิลคาร์นะคะ ขึ้นไปข้างบน
วิวสวยมากค่ะที่รักเฮ้ยวิวข้างหลังอะที่รัก you see my face today?
สวัสดี ครับ
Oh my god.
สวยมาก my Tila every day.
ใช่เหรอ Today not make up นะ Make up นิดหน่อย
Just need makeup.
because no time, no time. ทุกคนวิวสวยที่โน่นนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใน cable car สวยมากค่ะ นี่มาที่รัก
Tila, say hello to Thailand.
สวัสดีค่ะ
โอ้ทิลาน่ารักมากมาก
ใช่เหรอ
อืมน่ารัก
นี่นะคะทุกคนดูวิว อยู่ที่ Arosa ใช่ไหมคะที่รัก
<laughs> Caparosa.
อุ้ยทุกคนดูวิว สวยมากเหมือนภาพวาดเลยค่ะ อากาศตอนนี้นะคะ 15 องศาค่ะ ช่วงซัมเมอร์นะคะ ข้างบนเขา
15 degrees.
15 ดีกรีนะคะ
หนาวนิดหน่อย
หนาวนิดหน่อย
Arosa ชื่อไพเราะและอาจจะคุ้นหูของใครหลายๆคนนะคะ Arosa นะคะ เป็นเมืองเล็กๆ ในแถบเทือกเขา Alpine ตั้งอยู่สูงเหนือน้ำทะเลถึง 1,700 เมตรค่ะ
วิวที่นี่หลักล้านมากค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินลงไปค่ะ ที่หมู่บ้านนะคะ ตรงไกลๆตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราดูทางเดินนะคะ อันนี้เป็นการเดินเขาแบบ easy easy นะคะ ใช่ไหมที่รัก This is normal way. So easy.
Normal way. Yeah, easy way.
ดูนะคะทางเรากำลังเดินไปเรื่อยๆค่ะ ที่นี่วิวสวยมากค่ะทุกคนเหมือนภาพวาดอีกแล้วค่ะ
สวัสดีครับ Thailand. You see ขี้มัว
ขี้วัว
ว้า
<laughs> นะคะ มานั่งจิบเบียร์ค่ะ คนร้านสวยมากค่ะ ต้องมานะคะ ถ้ามา Arosa
อันไหนเนี่ย โอเค นะคะ
นะคะทุกคนร้านอาหาร F Arosa Restaurant นะคะ สวยมาก คูลมากค่ะ ต้องมานะคะ ดูวิวค่ะ แล้วนะคะ What you call this menu, baby?
So Bündnerplatte. Rohschinken, Mostbröckli, Speck, da irgendwie noch Mostbröckli, Käse, Silberzwiebeln, Gürkli, Blumenkohl, Brot.
อือฮึ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เมนูนี้นะคะก็จะมีขนมปังเนื้อม้า เนื้อวัว เนื้อหมูนะคะ
ไปค่ะ กินค่ะ Let's eat สวัสดีค่ะทุกคนจะบอกว่าในที่ซีมอนออเดอร์มา มันมีเนื้อม้าด้วยค่ะ คืออันนี้ เนี่ย อันนี้ มีเนื้อม้าอ๋อเดี๋ยวแบม
มา <laughs>
โอเคค่ะกาย I want to try for you เนื้อม้าอี first time for Thai เนื้อ ม้า
First time ที่เรามาอร่อย
โอเคค่ะ น้องหมีค่ะ สามหมีค่ะ
สามีคนหนึ่งแบมคนหนึ่งซิมอนครับ
ใช่ค่ะ หนึ่งซีมอนหนึ่งแบมบู and หมี
ครับ
ไปค่ะ Arosa นะคะ ในมุมมองของเราตอนนี้นะคะ ในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในร้านที่เขาขายชีสกับนมสดๆเลยค่ะ นี่นะคะที่รัก
Cheese Factory.
Cheese Factory and Milk โอเคค่ะ ไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราซื้อชีสเสร็จแล้วกำลังกลับบ้านนะคะ Tonight we make fondue cheese
ครับ Now กลับบ้าน
กลับบ้านค่ะ
and then kissing all the night, watching Netflix and have romantic time.
ชื่อทะเลสาบ Obersee ค่ะ ตอนที่แบมมาเมื่อตอนช่วงเดือนกุมภาหน้าหนาวนะคะ มันจะเป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะ ตอน นี้
Untersee means down, Untersee.
อือฮึ
This one, Obersee.
Obersee.
Correct.
Perhaps tomorrow we just go to Upper Sea, Under Sea. อือฮึ ตอนนี้เรากำลังเดินกลับบ้านกันนะคะ อากาศตอนนี้ดีมากมีแดด ไม่ร้อน Eat มา He want to kill you babe. ตึกนี้สวยมากค่ะ ที่เรากินพิซซ่าเมื่อคืนนี้ค่ะ นะคะฟองดูชีสที่เราได้ซื้อมาจาก Cheese Factory ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
ฟองดูชีสนะคะ หรือว่าชีสฟองดู เป็นอาหารประจำชาติของคน Switzerland ค่ะ
ฟองดู ชีสฟองดู โอเค
Mhm.
ที่น่า so romantic เชียโชคดีค่ะ
โชคดี
โชคดีค่ะ
อันนี้นะคะแบมซื้อมาจากโรงงานชีสค่ะ
This one strawberry yogurt, but this one Simon recommend, so อร่อยมากๆค่ะทุกคน
Yeah. When you try it, you will flip out.
เจอพานาโคตค่ะ
You will jump around when you taste it. You will jump around like a monkey.
Too much. Really เจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะที่รัก วันนี้นะคะเราจะนั่ง
เคเบิลคาร์ค่ะ
take this one,
Up this one. Cable train.
we have got cable train นะคะ แบบห้อยขา ทุกคนไปดูกันค่ะ ว่าเสียวมากค่ะ
รักไปแล้ว
นี่นะคะ ที่รัก
Flamingo side.
How to do it?
Are waiting.
อ่าฮะ นี่นะคะทุกคน
ทุกคนคือแบมเสียวมากๆเลยอะคือมันต้องห้อยขาแล้วที่ล็อกมันดูเหมือนไม่ปลอดภัยอะ ไปค่ะไปดูกันค่ะว่าเสียวขนาดไหน
No, it's getting locked, I think, Tila.
ทุกคนคือมันไม่ได้ล็อกค่ะมันต้องกดลงมาเหมือนเราไปเล่นดรีมเวิลด์อะ
เย้ ทุกคนดูค่ะ
Yeah.
เรา กำลัง
Cool, Tila. Cool.
นี่ดูสิ
Tila, here was the place where you was afraid of the snow.
Oh my God, when I see in the summer this way, not I cannot be afraid anymore.
Not, not dangerous, no?
<laughs> Yeah, not dangerous because have many snow, but the state way like a one to down and my shoe not good because I want slide all the time.
Uh-huh. Yeah.
ว้าทุกคนดูวิวนะคะ ดีมาก วิวสวยมากค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนอันนี้นะคะเป็นวิวข้างทางเนาะที่เราสองคนกำลังขึ้นไปข้างบนแบมก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าจะสวยขนาดไหนนะคะจะสวยกว่าเมื่อวานขนาดไหนเนาะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นวิวรอบๆนะบรรยากาศคือธรรมชาติมากๆเลยอ่ะจะได้เห็นต้นไม้เห็นป่าและอาจจะเจอเมามอสเมามอสนะคะเป็นสัตว์ที่น่ารักมากๆเลยค่ะเขาจะส่งเสียงเล็กๆให้เราได้ยินอยู่ตลอดทางเลย
อุ้ยภูเขาลูกนั้นสวยมากค่ะ ที่รัก in the back so very beautiful view. Have you seen the city
Yes.
and the lake over sea
Oh my God.
lake? Oh my god. นี่นะคะทุกคนตรงนั้นคือรีสอร์ทที่เราไปกินกันมี lake ด้วยสวยมากดูวิวค่ะทุกคนเรากำลังจะขึ้นไปข้างบนเขานะคะ ขึ้นมาวันนี้แล้วนะคะ ที่นี่มีความสูง 2,639 เมตรค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนเทือกเขานะคะ ที่มีความสูง 2,639 เมตรค่ะ สูงมาก ตรงนั้นเป็นหมู่บ้าน Arosa นะคะ แล้วก็เป็น lake สวยมากค่ะ เมื่อวานเรามาจากไปเดินจากตรงนั้นนะคะ ลงมาตืดตืดตืดตามทางเลยค่ะ เราเดินเก่งมาก แล้วก็ไปที่รีสอร์ทตรงนั้น แล้วเดินลงไปข้างล่าง ไปจนถึงตรงนั้น Oh my god.
And it's not finished. Over there we were walking down there. 1 ชั่วโมงครับที่รัก
1ชั่วโมง Oh my god ที่รัก I cannot believe we walk over there until the city, but
Yes.
because right now we just looking little bit so far. Why we can
You make a picture of myself when I stand on the stone there.
ได้ Are you sure?
Yeah, but
Yeah. ทุกคนคะทุกที่ใน Arosa คือสวยมาก เรามีภูเขาหลายลูกเลยนะคะ และเราก็สามารถเดินเชื่อมกันได้ทุกลูกเลยค่ะ วันนี้นะคะเรากำลังจะตามรอยในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ เป็นสถานที่ที่ตอนท่านทรงพระเยาว์แล้วก็เสด็จมาที่นี่บ่อยมากเพื่อมาเล่นสกีค่ะ มีสกีน้ำแข็งแล้วก็มีโรงเรียนสกีที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่ามุมไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวแบมจะถ่ายรูปให้ดูค่ะ ใช่ไหมคะที่รัก
ครับ
โอเค
ไม่ได้
ค่ะเป็น church ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ โอ้ยเป็นแบบสุสานที่นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ church ค่ะ เป็นมุมด้านหลังนะคะที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะท่านได้ทรงถ่ายรูปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะคือโรงแรม Arosa Kulm Hotel
Kulm Hotel, ครับ
Kulm Hotel ค่ะ
One of the best in Arosa.
And then King Rama 9 was been there before. Wow. So
Many times ครับ
many times. ตอนนี้เราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ
ตึง
บ๊ายบาย Arosa ค่ะ See you again next time. ที่เราได้นั่งรถไฟนี้ค่ะของเด็กๆนะคะ เขาจะมีดูลายน่ารักมาก มีการ์ตูนให้อ่านด้วยนะคะ เกี่ยวกับน้องหมี cute สุดๆไปเลยค่ะเฮ้ย
Arosa นะคะเป็นเมืองเล็กๆ ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงโปรดและเสด็จมาที่นี่บ่อยครั้งค่ะ เพื่อมาเล่นสกีน้ำแข็งนะคะ Arosa เป็นเมืองสกีรีสอร์ทก็จริง แต่เราสามารถเที่ยวได้ทั้งฤดูร้อนและฤดูหนาวเลยค่ะ ไปค่ะทุกคนไปดูรูปที่แบมนำมาฝากนะคะ จะเป็นรูป Arosa นะคะ ตอนช่วงซัมเมอร์และแบมก็เอารูปตอนช่วง winter time นะคะ มาฝากทุกคนด้วยว่าเป็นยังไงนะคะ Arosa เป็นเมืองที่สวยมากๆเลยค่ะ เราสามารถเที่ยวได้ทั้งหน้าร้อนและก็หน้าหนาวค่ะ ทุกคนต้องไปสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ Arosa สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ไปชมรูปกันดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะก็เป็น Arosa ในช่วง Winter Time ค่ะ ที่แบมนำรูปมาฝากนะคะ แล้วในครั้งนี้ค่ะที่แบมมาก็ได้มีโอกาสไปตามรอยในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ที่เป็นสถานที่ที่ท่านโปรดปรานเสด็จมาบ่อยครั้งเพื่อมาเล่นสกีน้ำแข็งนะคะ ไปชมกันดีกว่าค่ะ
Don't forget to subscribe my channel.